โอ้โหตอนนี้เราจะลงไป <coughs> บ้านหลังนี้เนี่ยดูนะ โอ้โหอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่แล้ว หัวรู้ ไหมล่ะ โอ้ยเดินกันเลย
哎，是呀，给我，
เนาะ
嗯
อืม
嗯，
เดินกันมันนอดอะ
给了，
<laughs>
มาให้ใครมอบให้หน่อย
มอบนะ
มอบให้ก็ได้ไม่เป็นไร
เดียวเดียวใช่ไหม
เดียวเลยขึ้นเลยครับ
อืม
เดียวเลยก็ได้ครับไม่เป็นไร
กีฬากีฬา
这个啊，
อืม
哎呀，
นี่มอบเงินให้ผู้
อ๋อ
สูงอายุนะครับอืมนี่มันมอบเงินให้ผู้สูงอายุครับตอนนี้
อ๋อเออ
อืมอืม
เหลืออยู่
แล้วเปรี้ยวด้วย
เนี่ยนะเพื่อ
เสียไปละนับเปิดไปละ
มืดมองเห็นเหรออ๋อ
อืม
โอเค
เนี่ยบ้าน โอ้โหบ้านเต็มคาราเบลเลยเนี่ย
ครับ
อืม เดี๋ยวแล้วนี่ไปนี่หรอดิ
ที่ยังไงดอกบัวน้องบ้านหรอ
น้องเลีย
อืม
ชื่อคือหมอชื่อ
รู้หรือเปล่า
อ๋อ อืม เดี๋ยวไว้ตอนนี้เอ็นมาละซอไหมอ่ะ
ยาเนี่ย
อืม
อืม
เมื่อหมอ ถ้าพี่หมอ
อ่ะโอ้พี่นี่
อ๋อ
我这个说呀
อ๋อ
嗯
อืมนี่บ้านนะ
嗯
หลังคาทะลุฟ้าอะไรเนี่ย อืม ลุงครับลุงแบนถูกต้องครับ <laughs> ได้เปลือดูแหละแต่
新娘不要贝贝，
ชมเปียนี่ชมแต่เปียนี่ชมเปลือดูแหละ
不要到新娘不要皮把少呢，
อ๋อ
皮把少找不了啊，
อ๋อ
嗯，跟
แล้วแต่ว่าจะกินอะไรจะซื้ออะไรก็แล้วแต่นะไม่มีปัญหา เพราะว่าเงินแกเองใช่ไหมครับเงินเดือนนะครับเนี่ย เงินเดือนผู้สูงอายุนะถ้าพรรคก้าวไกลขึ้นเนี่ยน่าจะได้สามพันนะ ฝากถึงพรรคอื่นด้วยนะ <laughs> ขึ้นให้เขาด้วยนะเพราะว่าลำบากนี่บ้านก็โหแบบดูแบบโอ้โห
ระวัง ใช้ยุ้งฉันอยู่นะ
ดราม่านะเนี่ยดราม่านะเนี่ยดราม่านะเนี่ย <laughs> ไอ้ขวัญดราม่าดังเลยนะ
เดี๋ยวงานเข้าเลยครับ
<laughs> งานเข้าไม่ได้งานเข้าผมเนี่ย
งานเข้าท่านได้ขายอาม่าข้างบ้าน
อืม นี่ครับตอนนี้ครับ ได้อยู่ว่า พรรคไอ้ที่ว่าจะให้เงินผู้สูงอายุก็สามพันก็ดีนะ ฝากถึงสวทั้งหลายด้วยนะ โหวตให้เขาด้วยนะคนบนดอย คนผู้สูงอายุคนพิการจะแบบจะ มีเงินเดือนเยอะขึ้นดีขึ้นนะใช่ไหม <laughs> ร้อนมากเลย อ๋อไม่รู้หรอกมั้งก็
哎，我这没做什么了，
อ๋อ แต่พอแล้วพอดี
家跑嘛，
จะพอล่ะ
哦，家跑嘛，那就父母的不不，
ผมจะพอเล่นผมมุดอ่ะ
呃，父母的。
อ๋อ คลุชา มัว
อืมเออว่าคุชมู ไม่ว่า ไอ้ไอ้ก็เลยชนมู
อ๋อ อืม นี่วันนี้เราอยู่ขึ้นมาบนดอยไกลมากนะครับวันนี้ครับนี่ โอ้โห
คุชมูแล้วว่ากูดิ
ไม่เหรอ
อืม
อืม
ว่าใครคุชมูอีก
ว้าตะโกนก็เปิดหรอ
เออ
เหงื่อแตกหมดเลยลงมาเป็นกิโลเนาะ ลงมาก็ถือที่นี่เป็นกิโลแบบเหงื่อแตกหมดเลย ขึ้นไปนี่น่าจะต้องใช้เวลาแบบ
กิโลครึ่ง
หลายหลายนาที <laughs> นี่ไปที่เหรอครับพี่
เดี๋ยวนี้มัน เปลี่ยนนะโอ้โหนี่คือคนที่คาราวานนะ
อ๋ออายุประมาณ
อืม
แปดสิบแล้วล่ะแปดสิบ
เก้าสิบแล้ว
เก้าสิบใช่ไหม
เก้าสิบขึ้นแล้วลุง
อ๋อนั่นนี่คุยจีบแล้วเลยนี่คุย
เออเออโอ้โอ้
เก้าสิบขึ้นแล้วแต่จำไม่ได้ว่า
นี่ชิวจีบแล้วเนี่ยเนี่ยจีลา ตมาเลยพอโคตรมาเลย
เออแม่มาแม่ละ
อืมอืม แต่ให้ไปต่อว่าอย่างหักแกเลยแค่ว่าหักแกหรอ
หาเจมหาดูชิดูชิหา
เนาะเออ
เนี่ยเนี่ยละว่ะ
นี่หมอนจีดาไม่อัพเลย
เออ
กวาดเปียที่หมอนจีว่าปูยังเลยนะพึ่ง
น้องบ้าบ้า
กวาดที่กวาดที่กวาดที่
น้องบ้าบ้าอุตก็เบล
เออกวาดเปียที่กวาดเปียที่เปิดโอ้นี่มาเด้อ
น้องบ้า น้องแม่โอ้ยน้องแม่
ตอนนี้ดูกระเป๋าตังค์ก่อน โอ้โหตังค์ก่อนพี่เนาะ
อืม
อ่ะปูหมอปูเจียวหรือบ่ายเมื่อ
น้องบ้าบ้า
นี่หมอนี่หมอหมอ
อาดิเอาเสีย
อ๋อ
น้องบ้าบ้า
เงินเงินเงินโอ้โหกระเป๋าตังค์โอ้โหใส่เงินแล้วครับตอนนี้ครับใส่ครับโอ้โหเงินแบงค์พัน
แล้วก็เจมแล้วเราเนี่ย
เกลือไปเลยเกลือ
ครับ มาครับตอนนี้มาครับโอ้โห
เออ
ว่าคุณตาพี่น้อ
เออใช่ไหมบ้า
ตาพี่น้อน้องว่าชาติบ้าไปเนี่ย
เออแม่นะ
เออยิงกระต่ายก่อนโอ้โห
อ๋อพอบ้านดมมันด้านเนาะ
อืม
อืมแกงแกงเมื่อเช้าแกงผักนะ แกงผัก
อืม นะ
ใจเลยอยู่แล้วใจอยู่แล้ว
เออ这意思啊。
แต่ละอยู่เยอะเลยเยอะ เยอะน้อยชิไกให้เราไปอ่ะ ไม่เน้นไปคิดไม่ได้ไปอ่ะแต่บายยี่หมดนะคุณเนาะ
不得把去啊？
ลุงเมื่อเช้าลุงกินข้าวกับอะไรครับ
嗯，
เมื่อเช้าลุงกินข้าวกับอะไรครับ
呃，是呀吧？那
ไปอ่ะไม่เน้นไปไปครูผู้แต่เลียยี่หมดเนาะ
啊，是呀吧呢？这爸爸，
เดี๋ยวนี้
แต่ว่าเนาะ
嗯，爸爸，爸爸，
อ๋อ อืม
เอาไม่รู้เหรอ
เก็บ แกบอกไม่รู้ว่าส่ง
บอกฮู้เจ้าก็เหรอ
อืมตอนนี้
啊？
บอกฮู้เจ้าก็
<laughs>
ตอนนี้เราขึ้นมาบนดอยแบบโอ้โหมามอบเงินผู้สูงอายุนะ
บอกฮู้บ่หาเหรอ
ดูมากันหลายคนนะ อยู่ข้างนอกโน่นนะฮะนี่อยู่ข้างนอกเต็มคาราเบลครับอืม
อ๋อ
<laughs>
ลุงไม่ได้พี่ก็ไม่ได้โทรบอกแกใช่ไหม
อะไร
เห็นว่า เห็นว่าพี่มาสบายเหรอ
ไม่ใช่เซอร์ไพรส์ ดูก่อนว่ามาได้ไหมถ้ามาไม่ได้ก็ไม่ยังไม่มา
อืมอืมอืม อืม
ดู
โอเคครับตอนนี้ครับ
แกก็เลยดีใจนะ
เราจะกลับกันแล้วนะเกี่ยวแล้วพื้นเนาะตับเลยเนาะ
เออเออ W W
แก ก็
อ่าตับพื้นทุทุพารับเลยตับพื้น
เออ เออ W ชุกเลยนะ
อ๋อมื่อไหร่ล่ะ
เออเออมาเสมาทอทอกุบากาเซ
ไม่เหรอ
เออ
อ๋อ
มาเสมาทอทอ อืม
ถูกไพ่ไม่ถอยด้วยนะพี่
สู้เลยสาบุตรพาตาบ้าละสุญญาคอซะ
อ๋อ
ก็ว่ามันจะตะกะตะสุดาบัวสุระบัวทอทอกับสุญาคอ
อ๋อ เออ
เนาะ
ตำรวจนะพี่เนาะ
เออได้ไปนะ
อืมยายถูกไพ่ไหนเนาะ
เออ
โอ้เกาขอดพอลิไม่ยีเนาะ
เออ
อืมอีชัวเกบาชัวเกเนาะ
เออ
เออเปียวเตาเอาไม่วิ่เนาะ
เออแม่แม่
อืมอืมอีชัวได้เจเนาะ
เออชื่ออะไร
อีไม่ชัวหาที่เร็วเตอเตอรถทวบลวานเนาะ
เออแม่เลย
ตำรวจเนาะ
เออจะเบื่อ
เออตำรวจตำรวจชุกเลยตำรวจ
เออ
เนี่ยครับเราจะกลับแล้วครับตอนนี้
มา
อืม ไอ้จ่าไอ้จ่าไอ้จ่า
ทางเขาทางเขา
เดี๋ยวนี้จะกลับขึ้นไปหนึ่งกิโล
มีฝั่งนู้นอีกหน่อย
มีฝั่งนู้นคนเหรอ
โอ้สองคน
สองคนนั่นควัน
สองคนสามคนครับ
โอ้โหกลับแล้วครับเนี่ยนี่ โอเคโอเคโอเค
สองเดือน
เหงื่อแตกหมดเลย